สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้นี่ก็จะเป็นสปอยหลุดของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งศูนย์หกหนึ่ง นะว่าในตอนนี้เนี่ยมันได้มีเนื้อหาสปอยหลุดมาประมาณห้าบรรทัดนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะว่าเนื้อหาทั้งหมดห้าบรรทัดที่ได้มีการหลุดมาเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยที่เรื่องแรกนั่นคือชื่อตอนในตอนที่หนึ่งศูนย์หกหนึ่งมีชื่อตอนว่าเกาะแห่งอนาคต Egghead ซึ่งผมขอเรียกทับศัพท์ไปก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดจะให้แปลเป็นไทยตรงตัวเนี่ยมันก็จะแปลว่าหัวแล้วก็ไข่ซึ่งมันก็จะเป็นชื่อที่ดูแปลกประหลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองชื่อภาษาญี่ปุ่นกันจะดีกว่านะฮะ ส่วนบรรทัดที่สองนั้นก็จะได้มีการเปิดเผยนะว่าในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่กลุ่มหมวกฟางนั้นได้แล่นเรือผ่านอากาศหนาวมานะฮะพวกเขานั้นก็ได้เดินทางมาถึงเกาะที่มีชื่อเดียวกับชื่อตอนนะว่า Egghead โดยที่เกาะที่พวกลูฟี่นั้นเดินทางมาถึงเนี่ยมันถูกเรียกว่าเกาะแห่งอนาคตของเวก้าพังซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าเกาะต่อไปที่ลูฟี่นั้นได้ไปนั่นคือเกาะเวก้าพังนั่นเองนะฮะ และบรรทัดที่สามนั้นก็จะได้มีการตัดภาพไปยังฐานที่มั่นของเหล่าทหารเรือที่อยู่แถวนั้นโดยที่สถานที่แห่งนั้นเราเห็นเหล่าเด็กๆที่ถูกช่วยเหลือมาจากภาคห้าศาสตร์พร้อมกับทาชิงิแล้วก็สมาชิกหน่วยซอสเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะได้เห็นการอัปเดตนะว่าในตอนนี้เนี่ยทาชิงิแล้วก็เหล่าเด็กๆนั้นจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนบรรทัดที่สี่แล้วก็เห็นว่าเฮเมโปเนี่ยขอยืมตัวเหล่าเซราฟิมเพื่อไปช่วยเหลือโคบี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่โคบี้เนี่ยถูกหนวดดำนั้นจับตัวไปเพราะฉะนั้นการที่เฮเมโปนั้นมาขอยืมตัวเซราฟิมเนี่ยนั่นก็น่าจะหมายความว่าพวกเขาอาจจะมีโอกาสได้เจอกับลูฟี่ที่เกาะเวก้าพังนะฮะ แล้วก็บรรทัดที่ห้าบรรทัดสุดท้ายที่มันเป็นเรื่องราวที่พีคมากเพราะในตอนนี้เนี่ยลูฟี่จินเบย์ชอปเปอร์แล้วก็บันนี่ดูเหมือนพวกเขานั้นจะแยกตัวกันออกมาจากกลุ่มนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าพวกเขานั้นกำลังทำอะไร แต่ว่าในตอนสุดท้ายนั้นก็จะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็บอกเรื่องราวบางอย่างนั่นคือจู่ๆเธอนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าเธอเนี่ยคือดอกเตอร์เวก้าพัง และเนื้อหาสปอยทั้งหมดที่หลุดมาในตอนนี้นี่ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปอัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ